ผู้ชมคะพาไปติดตามความคืบหน้านะคะ กรณีฆ่ายัดถังที่ในพื้นที่ของตำบลตะคร้ออำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ยังคงดำเนินการไปอย่างเข้มข้นนะคะ หลังจากที่มีการจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วทั้งหมด 3 รายค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้มีการควบคุมตัวในเกม ในหม่ำแล้วก็ในเบียร์ค่ะ เดินทางไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ โดยเริ่มต้นที่เถียงนากลางไร่อ้อยของในเกม ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองมะค่าอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นจุดที่ลงมือสังหารนายอ้วน หรือว่านายจุธาเพชรผู้เสียชีวิต ด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวค่ะสำหรับจุดดังกล่าวนะคะ เริ่มจากที่ในเกมเนี่ยได้ขับรถกระบะคู่ใจ กลับมาที่เถียงนาในไร่อ้อย ปรากฏว่าไปพบกับนายอ้วนที่กำลังมาลักขโมยแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์พอดี นายเกมบอกว่าก็เลยรีบคว้าปืนลูกซองที่อยู่ในรถเนี่ยขึ้นมาขู่ค่ะ แล้วเขาก็อ้างว่าขณะนั้นเองเนี่ยนายอ้วนคนที่ตายนะคะ มีมีดอยู่ในมือแล้วก็มีท่าทีที่จะปรี่เข้ามาหา เขาก็เลยตัดสินใจลั่นกระสุนใส่นายอ้วนไป 1 นัดค่ะ พร้อมกับระบุว่าหลังจากที่ยิงใส่นายอ้วนจนเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็ได้มีการลากร่างของนายอ้วนขึ้นไปพาดไว้นะคะ ที่กระชานของเถียงนา ก่อนที่จะใช้เท้าถีบร่าง ยัดเข้าไปในถังฉีดยาขนาด 200 ลิตร โดยยอมรับนะคะว่าจุดเถียงนาแห่งนี้เป็นผู้ลงมือทำเพียงคนเดียวทั้งหมด จากนั้นจึงได้มีการรีบขับรถกระบะไปหาเพื่อนนะคะที่ชื่อนายหม่ำแล้วก็นายเบียร์เพื่อที่จะขอคำปรึกษาว่าจะทำอย่างไรกับศพของนายอ้วนต่อค่ะ
ต่อมาค่ะนายเกมและนายหม่ำและนายเบียร์ค่ะ ถูกควบคุมตัวไปทำแผนยังจุดที่ทิ้งศพ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากจุดที่พบศพมากนักค่ะ และจุดดังกล่าวเองค่ะ ผู้ต้องหาทั้งหมดเป็นผู้ร่วมกระทำแต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลังจากการทำแผนประกอบคำรับสารภาพสิ้นสุดลงค่ะ ทางตำรวจจึงได้ควบคุมตัวในเกมนายหม่ำและนายเบียร์เดินทางกลับโรงพักเพื่อสอบสวนอย่างละเอียด ในการสรุปสำนวนคดีค่ะ โดยในขณะนี้ค่ะมีเพียงนายเกมและนายหม่ำถูกแจ้งข้อหาเพียง 2 คน โดยนายหม่ำถูกแจ้งข้อหาช่วยกันซ่อนเร้นทำลายศพ เพื่อปกปิดการตายและร่วมกันทำลายพยานหลักฐาน ส่วนนายเบียร์ค่ะยังต้องรอการสอบปากคำอย่างละเอียดเช่นกัน ก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนั่นเอง